สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็จะได้นำสินค้านะครับ เปลือกล้างนะครับ ผมไปส่งให้ลูกค้านะครับที่อำเภอร่องคำนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับลูกค้าก็ได้สั่งมาเป็นจำนวน ห้า ตันนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูจำนวน ห้า ตันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่รถหกล้อไปนะครับ ผมห้าหรือหกตันไม่แน่ใจครับ อันนี้น่าจะประมาณ ห้าหก ตันโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อ่า วันนี้เนี่ย เนื้อสินค้าของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปถ่ายตอนที่ อ่าเอาขึ้นที่โรงงานนะครับ ตอนรถตักตักขึ้นรถให้ที่โรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมไปกันครับ แมนครับมันหนักครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงอ่าสถานที่ที่ลูกค้าจะให้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นคอกวัวนะครับ คอกวัวของลูกค้าเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่นะครับ ก็ตรงเป็นตรงนี้นะครับ ข้างคอกวัวของลูกค้านะครับ ทางเราก็กำลังถอยนะครับ ถอยเข้ามาดั้มสินค้าลงให้ลูกค้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูการลงกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปดู เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดั้มสินค้านะครับ ลงให้ลูกค้านะครับผม ก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเปลือกมันล้างนะครับ หรือว่าแกลบดำของทางร้านเรานะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะแอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย มาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผม โอเคสำหรับท่านที่รับชมอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อสินค้าของวันนี้กันเลยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นเปลือกมันล้างของวันนี้นะครับ ก็จะมีพวกอ่าเป็นเปลือกมันนะครับ เป็นเปลือกมันแล้วก็จะเป็นหัวมันสำปะหลังนะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ